เสร็จแล้วนำมือลง หลับตาลง ทำความสงบไว้ในจิตในใจชั่วครู่ เมื่อจิตสงบก็พิจารณาถึง บิณฑบาตคืออาหาร จากคำสอนที่เป็นบาลี สอนให้เรากินเป็น กินเป็นคือกินด้วยอาการอันสงบ สำรวม สะอาด ตรวจดู สามอย่างนี้ก่อนจะกิน มือไม้เราสะอาดหรือยัง ถาดจานสะอาดไหม เขาล้าง ผึ่งให้แห้งเช็ดสะอาดเลย แม่ชีทั้งหลาย ทำไว้ให้เรานะ แม่ชีไม่เห็นแก่ตัวไม่เห็นแก่ ศีลหรอกนะ โอ้ยเรา ศีลมาก จะมาทำให้โยมทำไม ลดเกียรติเสียเกียรติ พระชี ห้ามคิดอย่างนั้น การทำอะไรต่ำๆได้เนี่ย เป็นการทำลาย มานะทิฏฐิ ถือตัวถือตน หลงตน ถ้าใครเป็นพระแล้วเย่อหยิ่ง ถือตน เลือกปฏิบัติ เลือกคบ แต่ศรัทธาที่มีทรัพย์มี ปัจจัยเยอะๆเลือกคบแต่คนมีเกียรติมีหน้ามีตาสูงๆเพราะเราเป็นพระระดับสูง เราเป็นพระมีชื่อมีเสียง จะไม่คบพวกชาวบ้านขะล่อคอแค่ ถ้าคิดอย่างนั้น ถือว่าบาป แปลว่า ยังประพฤติชั่ว ประพฤติชั่วทางใจเนี่ย จิตใจ เย่อหยิ่งจองหองนี้ เป็นอรหันต์ไม่ได้ ยังมีอุปกิเลส ตัวนี้เรียกว่ามานะ สังโยชน์ข้อที่9ภาษาบาลีเรียกว่ามานะ คือมันมักจะเหลิงจะหลงด้วยติดนิสัยมาไม่รู้กี่ชาติ หรือติดนิสัยมาก่อนที่จะมาเป็นพระเป็นชี หลายรูป ที่อยู่ที่นี้ เรียนสูงจบสูง ทำงานสูง บางคนก็ฐานะสูง ทีนี้พอมา ฝึกอยู่แบบ ธรรมชาติแบบปอนๆ ภาษาพื้นเมืองภาษาแสลงบอกปอนปอนแปลว่า มาฝึก อยู่ตามมีตามได้นั่นเอง เข้ากับคำแบบปอนปอน ฝึกอยู่แบบธรรมชาติ เนี่ยพอมาฝึกงั้นปุ๊บ หลายคนก็อาจจะไม่รู้ ก็เลยยังทำตัวเหมือนเก่านิสัยเหมือนเดิม ความคิด คำพูด ยังไม่ได้เปลี่ยนยังไม่ได้ฝึก ก็เลย ไม่ได้ผล การบวชไม่ได้ผล การมาปฏิบัติไม่ได้ผล เพราะนิสัยยังเหมือนเดิม ก็ได้จะได้ชื่อว่า ได้บวช แต่ไม่ได้ปฏิบัติ ถึงแม้จะมาอยู่ในสำนักปฏิบัติก็เถอะ ก็ยังไม่ได้ปฏิบัติ โดยตนเอง ยังไม่ได้ลดตน ยังไม่ได้ฝึกถ่อมตน ยังไม่ได้ฝึกทำลายตัวตน ทำลายอัตตา ฉะนั้นการที่ไม่คิดอย่างนั้นน่ะเรียกว่าเป็นการทำลายอัตตา เพราะงานต่างๆทั้งหลายที่เป็นงานในวัดเนี่ย ทำไว้เพื่อญาติโยมทั้งนั้นแหละ ทำสถานที่ไว้สะอาด เตรียมภาชนะไว้ให้สะอาด เตรียมที่นั่ง เอาไว้ เตรียมหนังสือสวดมนต์ไว้ให้ เท่ากับเป็นการเชื้อเชิญเจริญ <laughs> ธรรม เพื่อจะมีใครมาสวดเพื่อชาวบ้าน จะมาสวดด้วย ฝึกจิตสาธารณะนั่นเอง ฝึกจิตให้รู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ นั่นเอง แล้วก็เป็นการทำลายตัวตนของ พระของแม่ชี ที่ได้กระทำเช่นนั้น นั้นพระจึงมีข้อวัตระไงแม่ชีจึงมีข้อวัตระ นั้นใครที่บวชมาไม่ได้ทำข้อวัตระเหล่านี้ ก็เท่ากับไม่ได้ปฏิบัติ ไม่ได้ฝึก ไม่ได้อบรมนิสัยตัวเอง มาอยู่ให้มันครบวันที่ตั้งใจไว้ รอวันที่จะลาสิกขา จบกัน ไปบวชมาแล้ว ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงขึ้นในชีวิตนะ เพราะว่าไม่ได้มาทำให้มันครบ ไม่ได้มาฝึกมาอบรมให้มัน สมบูรณ์ ขาดวัตระ วัตระทั้งหลายนี่แหละคือข้อปฏิบัติ เพื่อเป็นการ อบรมนิสัย ขัดเกลาจิตใจ ในขณะที่มาทำอย่างนี้มันคิดยังไง ดังที่กล่าวไปเบื้องต้นนะ มาเช็ดจานมาล้าง ภาชนะ ไปเพื่อใครอ่ะ เพื่อศีลห้า โอ้ ศีลห้านี่บาปนะมาใช้ชีใช้พระทำให้ ถ้าคิดอย่างนั้น ไม่ได้ เราต้องคิดล่ะ ทำไมอ่ะ เขาเอามาให้เรากินเราใช้ สังฆทานทั้งหลายทั้งปวงที่เราได้ใช้อยู่ ทนุบำรุงศาสนาพุทธมา 2,562 ปีผ่านมาแล้ว 63 ปีผ่านมาแล้วนี่ ก่อนนั้นอีก 45 ปี พวกเขาและทายาทของเขาเหล่านี้แหละ สืบทอด ทนุบำรุง พระพุทธศาสนาต่อๆกันมา แม้เราที่มีแรงเช็ดจานล้างจานอยู่นี้ก็ด้วยก้อนข้าวก้อนน้ำของพวกเขา ลูบดูที่หัว ใบมีดโกนที่โกนหัวนี่ก็ยังเป็นของเขาเลย สบงจีวรที่ใส่อยู่นี่ก็ของพวกเขา อย่าไปเจาะจงที่ตัวคน พวก เจาะจงไปที่พวก ฆราวาส พวกชาวบ้านเหล่านี้แหละ มีผู้มีจิตศรัทธาอยู่ในนั้น ถวายเรามาให้เรามา ว่าเราจะทำความดีเหล่านี้ตอบแทน จะถือว่าชั่วว่าผิดได้อย่างไร มันคิดอย่างนี้มันจึงทำด้วยความเต็มใจจริงๆล้างส้วมทำความสะอาดห้องน้ำ ไม่มีแม้กระทั่งกลิ่นเหม็น มา ถ้วยจานเช็ดยังดมอีก มันสะอาดตาแล้วมันสะอาดจมูกไหม อย่างเงี้ย นั่นแหละ ถ้าเขาคิดลึกซึ้งอย่างนี้เขาจะทำด้วยความเต็มใจนะ ทำไปมันยิ้มอยู่ข้างในไปอ่ะ มันยิ้มข้างในแต่ข้างนอกนั่นแหละเหงื่อแตกเหงื่อแตนเลย ทำได้ ทำแล้ว มีความ ภาคภูมิใจที่ว่า ไหนว่าบวชมาไม่มีประโยชน์หลายคนเข้าใจว่าพระนี่ ไม่มีประโยชน์กับบ้านกับเมือง ไม่ได้ทำงานทำการไม่ได้เสียภาษีให้ประเทศให้ สาธารณะ กับเบียดเบียนกินของคนอื่นเขาใช้ของคนอื่นเขา ประโยชน์น้อยเหลือเกิน แต่พอเรามาทำนี้เราก็คิดละ นี่ไง ฉันมาทำประโยชน์ทางด้านอื่น อย่างอื่น ไม่จำเป็นต้องทำแล้วเกิดเป็นตังขึ้นมา เป็นทรัพย์เป็นวัตถุขึ้นมา แบบฆราวาส แต่ฉันทำแล้วเกิดบุญขึ้นมา เกิดความบริสุทธิ์ขึ้นในจิตในใจขึ้นมา ทำให้คนที่ไม่ศรัทธาในพุทธศาสนา ก็มีความศรัทธาขึ้นมีความเชื่อความเลื่อมใส ในคำสอนของพระพุทธเจ้าขึ้น อย่างน้อย เมื่อก่อนนี้ที่ฉันไม่ได้บวช ฉันทำผิดทำบาป ผิดศีล5 ข้อก็ไม่ครบ แต่ตอนนี้ศีลฉันครบ คนที่ได้รู้จัก เห็นว่าเราดีขึ้นเปลี่ยนแปลงขึ้น เขาก็จะเห็นคุณของคำสอนของพระพุทธเจ้า ว่าคำสอนของท่านสอนให้คนชั่วเป็นคนดีได้ เป็นจริงมีได้จริง ขอเป็นตัวอย่างแค่นี้ ก็เรียกว่าเป็นประโยชน์ เนี่ยนั้นประโยชน์อย่าไปมองแต่ว่า ได้ตังค์ไหม ได้ตังค์มากแปลว่าประโยชน์เยอะ อย่างนั้นเหรอ โกงมาได้มากทุจริตมาได้มาก ก็แสดงว่าบุญเยอะสิ เพราะการโกงการ ทุจริตก็เป็นการหาทรัพย์อย่างหนึ่งอะ วิธีการหามันก็มีเทคนิคความฉลาดต่างๆกันไปอย่างนั้นเหรอ พอหาไม่ได้เยอะก็เลยเรียกว่านั่นแหละมีประโยชน์มากอย่างนั้นเหรอ เนี่ย พอตรวจนะเรานั่งตรวจเองนี่แหละ มันเกิดขึ้นเองในจิตนี่แหละ ก็จะตรวจประโยชน์ของตัวเองว่า มันทิ้งงานการทางโลกมาบวชเนี่ย มันจะสมจริงกับที่เขาปรามาส ที่เขาวิพากษ์วิจารณ์ใช่ไหม ว่าพวกนี้เป็นพวกสมองล่อง เป็นพวกที่ไม่มีประโยชน์กับสังคมกับสาธารณะส่วนรวมจริงไหม ผลที่สุดมันไปสรุป บอกนี่แหละ เสียสละเป็นประโยชน์กับสาธารณะจริงๆอ่ะ ฉันทำหน้าที่จรรโลงศาสนา ฉันเสียสละชีวิตส่วนตัวความสุขส่วนตัว ทั้งที่ฉันก็สามารถ เสวยกามคุณห้าได้เหมือนกับคนทั่วไป แต่ฉันมาใช้วิถีชีวิตอีกแบบหนึ่ง โดยไม่ดำเนินอยู่บนกามคุณห้า ไม่หมกมุ่นอยู่ในกามเมถุน จะให้เขาดูว่าไม่จำเป็นต้องหมกมุ่นในกามเมถุนก็มีชีวิตที่ดีอยู่ได้ ประเสริฐได้ บางครั้งมันจะยุบจะยิบ จะแวบเข้ามา จะชักจูงชักชวนให้ออกไปคึกคืนลื่นเริงกับมันอีกฉันก็อดเอาออมเอาข่มเอา ตัดได้ในที่สุดนะ ใช่ไหม ประคับประคอง จิตใจให้อยู่ในความ บริสุทธิ์ผุดผ่องให้ได้ นะ ใช้ชีวิตโดยไม่เบียดเบียนใคร พอคิดได้อย่างนี้นั่นแหละ มันจะทำเป็นจิตสาธารณะได้อย่าง เป็นสุข เป็นสุข อยู่เป็นสุขตัวนี้ อยู่เป็นสุขนอนเป็นสุข แล้วก็ไม่ละ ไม่ไปพูดล้ำเลิกเบิกประจานกับใครละ แกเนี่ยฉันเนี่ยมีความมีค่านะ ฉันเนี่ยโอ้ย มีประโยชน์มากนะ หวังจะไปคิดไปพูดอ้าวไม่ได้อีกแล้ว อวดเป็นอุปกิเลสอวดดีเหรอ อ๋ออวดดีก็ไม่ได้ เพราะพวกนี้เมื่อทำดีนั้นก็จะเฉยอยู่นั่นแหละ ห้ามมาไปพูด แต่ตอนนี้เทศนะไม่ได้พูดหรอกเทศ กำลังแสดงถึงสิ่งที่มันผุดขึ้น ในระหว่างที่เราปฏิบัติธรรม ความรู้สึกนึกคิดสามัญเหล่านี้ย่อมเกิดขึ้นมาเพื่อให้เราพิจารณา เราก็พิจารณาลงในทำนอง คลองธรรม มีคำตอบ ในคำวิพากษ์วิจารณ์ทั้งหลายของโลกที่พูดกันอยู่ถูกหรือผิดเรามีคำตอบ เราใช้ชีวิตด้วยมีเหตุผล ไม่ใช่ว่าที่พวกเธอวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่ฉันไม่เคยคิดถึงเลย ฉันไม่เคยพิจารณาเลยเฮ้ย แหลกลานมาแล้ว ฉันขบฉันคิดมาแหลกลานแล้ว อยู่ในป่าในดงนะ จนออกมาได้คำตอบที่ยิ้มย่องผ่องใสได้แล้วเฮ้ย ไม่เป็นอย่างที่แกคิดอ่ะ ไม่จริงอย่างที่แกว่า มันจึงอยู่โดยสง่าผ่าเผย ท่านจะเห็นอรหันต์ทั้งหลายท่าน ทำไมท่านผ่องใส ทั้งที่เบียดเบียนเขากิน ทั้งที่ไม่มีประโยชน์กับสังคมกับโลก ทำไมโลกยังให้กิน สังคมจึงให้อยู่ นะ ก็แล้วแต่ใคร จะปฏิบัติไปถึง จุดนี้ ก็จะคิดได้และลึกได้แล้วก็เฉยอยู่ นิ่งอยู่จึงมีคนที่ศรัทธาพวกที่ศรัทธานี่แหละ คือคนที่เข้าใจหรืออาจจะมีระดับ สติปัญญาในทางธรรม ระดับหนึ่งของเขาล่ะ เขาจึงยังคงทำทานบารมีถือศีลบารมี ยังคงปฏิบัติ ตามพระธรรมคำสอนอยู่ ท่านก็ให้ สืบทอด ในพระธรรมคำสอน ที่จะนำสู่ไปสู่ความบริสุทธิ์ ความสะอาดในการใช้ชีวิต ที่ดำเนินอยู่ ตลอดชาติอย่างยิ่ง อยู่บนหลักธรรมคำสอน ของพระพุทธเจ้า เหนือยิ่งกว่าคำสอนของพ่อของแม่ ของปู่ย่าตายายขึ้นไป เหนือจากคำสอนของคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายขึ้นไป ยังมีคำสอนที่ประเสริฐ ยิ่งขึ้นไปอีกคือ คำสอนให้ดำเนินวิถี พุทธ คือการดำเนินชีวิตตามคำแนะนำ คำสอนของพระพุทธเจ้านั่นเอง คือสิ่งที่เรากำลังกระทำกันอยู่ นะ เอาละ ผู้ใดที่จดจ่อในคำสอน เรียกว่าเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่าย จงมุ่งมั่นให้ยิ่งขึ้น นั่นคือการ สร้างบุญ นะนิมนต์เชิญไปพิจารณาไปฉันไปด้วยความสำรวม สืบต่อไป